skateboard เนี่ยมันเป็นกีฬาที่เอาชนะตัวเองนะครับพอใครได้เล่นแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันข้ามขีดจำกัดตัวเองไปเอ็มอภิลักษณ์ มีภักดีครับเป็นคนอุบลครับ เมื่อก่อน skateboard เป็นกลุ่มคนเล็กเล็กมากๆนะครับต้องบอกว่าน้อยน้อยคนเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มมากเกิดมาสิบเก้าปีไม่รู้จักเลย skateboard คืออะไร นะครับแล้วก็มีโอกาสไปเจอที่ทุ่งศรีเมืองนั่นแหละ ก็เลยเอ้ยกีฬาประเภทนี้มันคืออะไรวะอยากลองว่ะ เราไปเล่นกันอยู่ที่ที่หนึ่งก็คือเป็นลานโล่งๆที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยแต่มีวันหนึ่งที่ เป็นผู้ใหญ่นะขับรถมาเอ้ยเด็กพวกนี้ทำอะไรกันก็เลยแจ้งตำรวจมาแบบว่ามาให้มาดูพวกเราแล้วก็มาบอกว่าไม่ให้เล่นนะที่นี่ไม่ให้เล่นอีกแล้ว อ่าโอเคแล้วก็จะเป็นต้องย้ายไปที่อื่นเรื่อยๆมัน ทำไมวะเราเล่นสเก็ตเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ต้องบอกว่าหลงไหลแล้วก็รักมันเลยครับ skateboard เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ ผมคิดว่ามันเป็นการเอาชนะตัวเอง นะครับพอใครได้เล่นแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน เราได้พิชิตอะไรในความสามารถข้ามขีดจำกัดตัวเองไป ในบางเรื่องนะครับมันต้องฝึกฝึกแล้วก็ฝึกอย่างเดียว
Calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue. Hey, who you talking to? Just know I ain't no regular fool. Could be anything in the world, but I can never be you because I.
ไอไอ skateboard กับเซิร์ฟมันจะต่างกันตรงนี้ข้างหน้ามันจะให้ตัวแบบเลี้ยวอย่างนี้เลยแต่ skateboard อ่ะมันจะแค่เนี้ยมันจะเหมือนกันกับ truck หลังเนี่ย เขาเรียกว่า truck เนาะเนี่ยระบบมันจะ มันจะเคลื่อนไม่ได้มันจะแบบแค่งอได้แค่นี้
That might change my number on you. Yeah, that's how you react when people took a slumber on you. Pretty brown skin, baby, I can see the summer on you. You see all the bread, and I know it make you wonder, don't you, don't you, don't you? Ooh, I ain't
ก็เล่น skateboard ตอนช่วงเรียนมหาลัยนะครับแล้วก็พอช่วงทำงานเนี่ยไม่มีโอกาสได้เล่นแล้วแล้วก็เบื่อกับการทำงานที่นี่ นะครับก็เลยอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆก็เลยลองตัดสินใจบินไปอยู่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียครับ อยู่ที่นู่น กะว่าจะไปเล่นสเก็ตอย่างเดียวแล้วก็เที่ยวทำงาน เล่นสนุกนะครับแต่ว่าพอไปถึงจริงเราต้องทำงานตื่นเช้าเลยไปเรียนจนถึงเย็นเย็นตกเย็นเสร็จเข้าทำงานร้านต่อ ครับไม่มีโอกาสได้เล่นเลยตอนนั้น แต่ว่าเราก็เห็นบ้านเมืองแล้วก็เด็กสเก็ตที่นู่นคือ ทั่วเมืองไปหมดเลยเดินทางตั้งแต่ลงจากบ้านไปไถขึ้นรถไฟไปทำงาน มีความสุขมากตอนนั้นครับ แล้ววันว่างๆก็จะมีโอกาสได้ไปเล่นที่ skate park มันก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือเด็กทุกบ้านเนี่ยเล่น skateboard เป็นหมดเลย พอเราเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยแล้วก็เริ่มสะสมข้อมูลการทำร้านสเก็ตบอร์ดหรือว่าดีลของจากต่างประเทศเนี่ยแล้วก็เก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะมาทำร้านนี้ เราก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมา run วงการสเก็ตบ้านเรา จริงๆตอนนั้นนะครับมันก็ยังไม่ได้รับความนิยมเนาะใช้เวลาเดินทางกันมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบหกอะครับ แต่พอมาวันนี้โอ้โห รู้สึกดีครับ ทุกอย่างมันเอฟเฟกต์มันตีกลับมาหมดเลย เราไม่ยอมแพ้ก็คือตั้งแต่ร้านเล็กๆ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ รู้สึกดีใจมากๆครับ ที่วงการบ้านเรานะครับ ในอุบลเนี่ย มีเด็กสเก็ตเยอะมากขึ้น เราอยู่ที่นู่นเราก็เป็นลูกจ้าง แต่ถามว่าหาเงินได้เยอะไหมเยอะมาก นะครับ เราก็อยากเติบโตเนาะ เราอยากกลับมาเติบโตอะไรที่บ้านเรา แล้วก็อยู่ใกล้ๆครอบครัว กลับมา ทำร้านที่เราลงทุนไว้อยู่ ให้มัน เต็มที่ดูสักครั้งหนึ่งเว้ย ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน พอเราเราคิดว่าเราจะกลับมาทำอะไร เพื่อที่เราจะเป็นนายตัวเอง หรือว่ามาอยู่ที่บ้านอบอุ่นกับพ่อแม่นะครับ ในเรื่องของการ การทำงานเนี่ยเรารู้สึกสบายใจ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้ฟู่ฟ้าแต่เรา รู้สึกสบายใจในการทำงาน แล้วก็มันนิ่งอ่ะมันมันสบายใจอะครับ มันโคตรดีเลย